สวัสดีค่ะพบกับ Thairat อีกแล้วนะคะ Thairat จะมารีวิวผักนะคะ ที่ซื้อมาจากร้าน ใกล้บ้าน Thairat เองร้านน้องอ้อนนะคะรีบไปซื้อนะคะใครอยู่แถวนี้ ก็เพราะผักมันสดมากมากนะคะ ลูกชายไปซื้อมาให้วันนี้นะคะ เห็นไหมคะลูกชายเลิกโรงเรียนก็ไปซื้อมาให้ แต่เขาพูดไม่เป็นก็ โทรคุยกับน้องอ้อนได้ คุยให้น้องอ้อน ว่าเราจะเอาอะไรนะคะ ร้านใกล้ๆนี่ดูผักมันสดจริงๆค่ะเลยดีใจเลยมีแต่ผัก เหมือนกับเด็ดมาจากต้นบ้านเราเลยนะเห็นไหมคะ ถ้าได้หลายผักมาทีเดียว แต่ลืมอีกแล้วเห็นไหม ลืม ซื้อมะเขือ จะมาแกงเขียวหวาน เนี่ยแกงเขียวหวานแล้วก็ใส่ผักอันนี้เนาะเขียวหวานไก่อยากกินแกงเขียวหวานไก่กับ ขนมจีนค่ะ มารีวิว ดู มันสวยจริงค่ะ ก็เลยมารีวิวว่ามันสวย เนี่ยผัก สวยไหมคะ สดนะคะ สดใหม่ ใช้ไรเลยทีเดียว ถั่วงอกก็ได้เยอะเนี่ย แฟนไปซื้อห้างจะไม่ได้เยอะขนาดนี้นะโอ๊ย ของนอร์เวย์เหรอ แฟนซื้อห้างนี่ก็จะได้ครึ่งนี่ ถ้าไปซื้อร้านน้องอ้อนจะห่อใหญ่กว่า เห็นไหม จะห่อใหญ่กว่าเลยนะความ แต่ไทยรัฐไม่รู้นะแต่ว่า ได้เยอะกว่า แต่น้ำหนักไม่รู้ แต่ว่าก็ ถุงเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็ได้พริกมาด้วยค่ะ ตั้งใจมารีวิวโดยเฉพาะด้วยนี่ค่ะ เนี่ย ได้อะไรบ้าง โอ้ยผงแหนมมาแล้ว จะทำแหนมนะคะ อันนี้จะมาทำแบบผงแหนมนะคะ เดี๋ยว Thairat จะทำแล้วก็โชว์เหมือนเดิมนะคะ ช่วยกดติดตาม Thairat ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ช่วยกดติดตาม Thairat ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตาม Thairat ถ้าจะ แชร์ด้วยก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ แต่แค่กดติดตามก็ดีใจแล้ว <laughs> โอเค เห็นไหมคะมีแต่ผักสดๆว้ายบักถั่วก็สด นี่ค่ะก็แค่นี้ แต่ได้สดหมดทุกอย่างเลย โอ้ย เดี๋ยววันนี้แฟน Thairat จะออกโรงพยาบาลแล้วด้วยนะคะ ก็จะมีเพื่อนแกไปรับ Thairat ก็ ไม่ได้ไปรับเพราะว่า Thairat ไปทำงานเพิ่งกลับมาเนาะ แล้วก็เพื่อนเขาก็อาสาที่จะไปรับให้ Thairat ก็ มาประมาณ3 โมงหรือว่าประมาณ3-4 โมงเขาจะไปรับกันกว่าจะเดินทางมาถึงก็ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ตอนทำกับข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและกดติดตาม Thairat นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะ